What does the fox say? What the fox say? What the fox say?
อ่า สวัสดีครับ มาเจอกันเช่นเคยครับ กับกระผมโอปอหนึ่งในทีมงาน Mr.ton วันนี้ก็มาอยู่ในเกม DayZ Standalone กันอีกแล้วนะครับ อ่า คราวที่แล้วผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าผมไปถึงไหนนะ ตอนนี้ผมก็เล่นมาเรื่อยๆ แล้วทีนี้ก็ได้มาเจอคน นี่นี่นี่ คนนี้เขามีน้ำใจมาก เขาให้มีดผมมาด้วย นี่ อันนี้ พอดีผมมีอาหารกระป๋อง แต่ผมไม่มีที่เปิดก็เลยต้อง อ่า เขาก็เลยอุปการะคุณมีดมาให้ผมไว้เปิดกระป๋อง แต่ตอนนี้เขาไม่รู้ไปไหน เดี๋ยวรอเขาสักครู่ครับ มีน้ำใจ โอเค เยี่ยมมากเลย นี่อย่างนี้แหละ โลเพชัดเจน <laughs> นี่ครับ ระหว่างนั้นผมก็ได้เข้าไปสำรวจเมืองเนี้ย แต่อาจจะยังไม่ครบทุกหลังหรอก แต่ก็เข้าไปเยอะอะ ของไม่มีให้ drop เลย มีไม่กี่อย่างที่ผมเก็บมาได้ใหม่ๆ ก็มีหมวก ถุงมือ แล้วก็ไอ้แบตไฟเอาไว้ก่อน แล้วก็แผนที่นะครับ แผนที่เลื่อย อันนี้น่าจะเป็นไม้ขีดนะ อันนี้ แล้วก็อันนี้ที่เก็บมาได้ อันนี้จะบอกว่า อันนี้เก็บมานานแล้ว เออ ประมาณนี้แหละ ของหายากยาก แทบจะไม่มีเลย มันก็มีแหละ แต่มันมีน้อยมาก แล้วผมก็สังเกตจากการดูแผนที่ แมปชนรัตน์นะครับ ในเว็บ ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองอยู่เมืองอิเล็กโต ดูไปดูมา เฮ้ย มันไม่ใช่นี่หว่า เช็คไปเช็คมาอีกทีหนึ่ง อ๋อ อยู่ไอเมืองอะไรนะ ชื่อว่าเมืองอะไรนะ แป๊บแป๊บแป๊บ เมืองอะไรวะ อะไรวะเนี่ย ไออยู่ช่วงลัมเบอร์มิลอะครับ ในแผนที่ก็อยู่ น่าจะอยู่ช่วงลัมเบอร์มิล อืม ระหว่างนี้รอเขาก่อน เขาไปไหนวะ มาอย่างครับ เฮ้ย อะไร โอ้ย ป่วย ไม่มียา ทำไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนว่าตรงไหนมัน จุดนี้พยาบาล ผมคิดว่าผมจะวิ่งขึ้นป่ามาทางนี้นะ หรือไม่ก็จะวิ่งเข้าเมืองนี้ เออ วิ่งเข้าเมืองนี้ดีกว่าไปหาพยาบาล จุดพยาบาลอยู่ไหนวะ medical อ๋อ medical ผมต้องหา ผมว่าจะวิ่งขึ้นไปทางเมือง อ่า เมืองเคลมนะครับ เมืองเคลม เคลม อ่า ประมาณนั้นแหละ จะไปหาไอพยาบาลสักหน่อย ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองป่วยหนักแล้ว มันขึ้นมาแล้ว หน้าจอสีเทายาวเลยนี่ ไม่น่าตกตึกเลยเมื่อกี้นี้ผมปีนบันไดแล้วทีนี้มันเหมือนกับบั๊กอะครับ แล้วมันก็ร่วงลงมาเอง อ้ว ติดซิกเลยทีนี้ ติดสถานะซิกเลย โอเค คุณไปไหนวะนี่ อ๋อ เล่นเป็นตัวผู้หญิงด้วยมีขวาน แต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้ไอ้กางกางเกงของผมมันจะรูนแล้ว มันมันเละ <laughs> กางเกงคนเละเลย อืม ต้องรอเขาก่อน เดี๋ยวผมเดินเล่นๆก่อน เออ ดูนะ ให้เขานั่งตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวผม ดูนี่แป๊บ เมื่อกี้ตอนผมระวังตีซอมบี้เขาก็วิ่งเข้ามาบอก ผมก็ได้ยินแว่วๆนะบอกให้ช่วยไหมให้ช่วยไหมเสียงใครวะ ให้ช่วยไหมให้ช่วยไหมหันมาอ้าวมีคนวิ่งมา โดด เออ เดี๋ยวขอเช็คบ้าน เอ้า ซอมบี้เหรอ งั้นเราคงบวกกันนะแหละ อุ้ยทุบหัวทีเดียว ไม่โดนเว้ย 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 เอ้ย ไม่โดนปะวะ ไม่โดนเว้ย อืม อืม อืม
เออ
ทุบมันเข้าไป ทุบมันเข้าไป อาจจะมึนหน่อยนะครับ
เฮ้ยมานี่
วิ่ง วนขวาครับ เรียบร้อย
ตายแต่แล้ว
โอเค <laughs> ผมว่าจะขึ้นเมืองไปทางตามถนนเนี่ยครับ จะไปหาไอ้ตรงจุดที่มัน drop ของพยาบาลสักหน่อยครับ ตัวผมป่วย
โอเคครับโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมตามไปวันนึงนะ
ครับครับครับ งั้นเดี๋ยวผมขอล่วงหน้าไปก่อนนะ เอาละครับ ทีนี้เราก็จะมุ่งหน้าขึ้นไปสู่ เห็นนะ เฮ้ย เดี๋ยวขอเช็คบ้านนี้ก่อนเผื่อมีอะไรให้เก็บหรือเปล่า เปิดเข้าไป เข้าได้แทบทุกหลังครับ แต่ของแทบไม่มีทุกหลัง <laughs> ของมันก็มีแหละ แต่มันมีน้อยน้อย เช็ค เนี่ยรู้สึกดิ ดูคุณดูดิ แทบจะไม่มีอะไรเลยในกอไผ่ ไปเตอะ อืม หลังนั้น โอเค น่าจะมีของอยู่ ตอนนี้เขาก็หลบอยู่ตรงท่อน อยู่ตรงกำแพงรั้วไม้ตรงนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาตามมา โอเค แล้วก็ไปเรื่อยๆก่อน part นี้ผมอาจจะจบเร็วสักนิดนึงนะ เออ เล่นนิดๆหน่อยๆพอ พอเล่นมานานแล้วมึนหัว <laughs> ถ้าไม่มีแผนที่นี่ก็ลำบากเหมือนกันนะ ไม่มีของใช้ก็ลำบากเหมือนกัน โอ้โห กว่าจะเก็บมาได้ขนาดนี้เล่นหืดขึ้นคอเลย นะครับ แล้วก็มาถึงบ้านนี้แล้ว เอ่อ ตัวเมืองก็คงไม่น่าจะ ตามถนนไปเรื่อยๆ ก็ ก็น่าจะถึงตัวเมืองแล้วครับ ไม่ ไม่น่าจะไกลเท่าไหร่ ตอนนี้ติดสถานะซิกอย่างเดียว เปิดเข้าไปมีอะไรให้เก็บไหม แล้วก็รู้สึกได้ ถึงความว่างเปล่านะ ไม่มีอะไรเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร โอ้โหแสงแดดนึกว่าอะไร ไม่มีอะไรเลย วิ่งตามถนนไปเรื่อยๆแล้วผมอะ เขามายังอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเลยเปล่าผมว่าผมจะผมว่าจะไป airfield
ออกไป airfield ครับ
แต่ผมแต่ผมไม่รู้ทาง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองดูแผนที่แป๊บ
เออผมก็หาแผนที่หาไม่เจอ
เอ่อจากจุดนี้มันมันมันอยู่ไกล airfield มากเลยนะ แต่ว่ามันมันอยู่ใกล้ไอ airstrip อะครับ อยู่ใกล้
ไปไป airstrip ก็ได้ครับไป airstrip
อ่าถ้า airstrip แป๊บนะแป๊บนะ
เดี๋ยวไป airstrip ก่อนแล้วค่อยไป airfield เออคุณเข้ามาคุย ที เอส กับผมเมื่อล่ะเลยเจอด้วยกันเลยผมก็เล่นกับเพื่อนอยู่แต่หาเพื่อนยังไม่เจอมันอยู่ไกล
อ๋อ เดี๋ยวนะแป๊บแป๊บเอ่อถ้าวิ่งไปตามถนนนี้เดี๋ยวสักครู่ครับ วิ่งไปตาม airstrip งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปสำสำรวจเมืองตรงใกล้ๆนี้ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดูไอ้จุด
ครับ
drop ของพยาบาลก่อนว่ามันมีไหม ถ้าไม่มีหรือยังไงแล้วเดี๋ยวมุ่งหน้าไป airstrip เลย
โอเค
โอ้อ่า ไปด้วยกันครับไปด้วยกัน เจอเพื่อนร่วมทางแล้ว เย่เย่เย่ฮิฮิฮิ <laughs> เจอเพื่อนร่วมทางแล้วครับ ไปด้วยกันมาด้วยกันเรื่องสุพรรณนะครับ เขามีขวานผมมีถังดับเพลิง เขามีกระเป๋าผมก็มีกระเป๋าครับ รู้สึกว่าตอนนี้ผมป่วย เอา hungry แล้วด้วย หิวอีกแล้ว หิวบ่อยจริง เข้าเข้ามาเล่นนานยังครับ
อ่ะก็ ตั้งตั้งนานนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่
อ๋อผมก็นานๆทีเข้ามา
อ่ะนานๆทีเข้ามามันมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยแบบ อยากเล่นเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ช่วงนี้ก็เข้ามาเล่นอยากเข้ามาเล่นปืนมันเยอะ
ครับ
ปืนใหม่เข้ามาเยอะอยากลองดูเป็นไงแต่ก่อนใช้แค่เอ็ม
เดี๋ยวผมเช็ค ผมเช็คแผนที่แป๊บ
สี่
เอ่อ วิ่งขึ้นไปให้สุดเมืองเลย โอเคครับงั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะวิ่งวิ่งตามถนนขึ้นวิ่งตามถนนขึ้นไปให้สุดเมืองเลย มันมันไอไอจุด จุด drop ของพยาบาลน่าจะอยู่ตรงนั้น
อ๋อ ครับวิ่งไปเลยป่ะล่ะครับหรือว่าจะดูของก่อน
คุณคุณดูของก่อนก็ได้ครับดูไปเรื่อยๆก่อนก็ได้เดี๋ยวผมคอยอยู่รอบนอกให้ โอ้ยใครทัก Facebook มา ไม่ขึ้นถนน เขาไปไหนแล้ววะ <laughs> เขาคงสำรวจของอยู่แหละ งั้นเดี๋ยวเราก็เฮ้ย ชิบหายแล้ว งานงอกแล้วครับผมรู้สึกว่าผมสลบลงไปแล้ว ป่วยจัดตายแล้วแน่เลยเนี่ย <laughs> อะไรมือ
อย่าทิ้งผมไว้คนเดียว
<laughs> เหมือนจะ ผมผมลงไปนอนแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
อ้าวตายหรือวะเนี่ย
นั่นน่ะสิ หรือเปล่าตายแล้วแน่เลย
ผมให้อาหารคุณกินด้วย
ผมผมป่วยไงมันขึ้นติดติดซิกไว้อะเยอะเลยอะ
อ้อ มันขึ้นตายยังครับหรือว่ายังไม่ขึ้นอะไรเลย
มันขึ้น you are un un unconscious อะครับ
สลบครับเพื่อนผมบอกสลบ
อ๋อสลบแล้วมันจะฟื้นไหมเนี่ย
ฟื้นฟื้น แล้วไม่รู้แล้วแต่ดู โหแถวนี้ไม่มีโรงพยาบาลด้วย
หนึ่งสองสามสี่หก เดี๋ยวเดี๋ยวนะถ้าถ้าคุณคุณคุณเข้าไปดูแผนที่ใน Google ก็ได้นะครับถ้าไม่มีแผนที่ติดอยู่กับตัวคุณคุณดูอยู่หรือเปล่าอันนั้นนะ
ต่อครับผมหาไม่เจอ
คุณคุณ เปิดเปิดแผนที่ใน Google นะครับแล้วพิมพ์ว่า DayZ DayZ Standalone Map อะครับแล้วคุณไปสังเกตเราเราจะอยู่ตรงจุดพิกัดเดี๋ยวแป๊บนะ เอ่อ หนึ่งสองสาม เราจะอยู่หน้าตรงประมาณจุดพิกัดไอหนึ่งสองสามศูนย์สี่เจ็ดนะครับเอาเมาส์ไปชี้ในแผนที่ครับแล้วไปไปลองดูจากทางขวาของทางทะเลเมืองที่เราวิ่งขึ้นมาครับ
ครับโอ้ใจเย็นๆครับผมยังหาไม่เจอเลยครับ
<laughs> K H E L M K H E L M ชื่อเมืองว่ามันมันจะมีตัวอักษรว่า K H E L M ครับเมืองนั้นแหละที่เราอยู่ ทะเลมันจะอยู่ทางขวามือครับแล้วก็มองมาทางซ้าย ชื่อเมืองว่า K H E L M นั่นแหละตรงตรงนั้นแหละที่เราสองคนอยู่
ผมกำลังดูอยู่มันมีหลายอันเหลือเกินผมไม่รู้ว่าอันไหน
มือมือมันจะอยู่ทางริมขวาขวาครับสังเกตดูมันจะมีทะเลทางขวาของแมปอะ เราจะอยู่แทบแทบทางสุดของทางขวาเลยอะ แล้วก็มองมาทางซ้ายเมืองมันจะตัว K นำหน้า K H E L M K H E L M อะครับ
อ๋อเจอแล้วครับ เจอแล้วแล้วไงต่อครับ
อ่านั่นแหละเราจะอยู่เมืองนั้น K H E L M แล้ว Air Airstrip มันจะขึ้นไปทางเหนือครับเลื่อนขึ้นไปข้างบนมันจะเห็น Airstrip อยู่
อ่าฮะแล้วคุณไม่ไปกับผมเลยครับ
ผมสลบยังไม่ตื่นคงไปไม่ได้ <laughs> วิ่งตามทางถนนไปเรื่อยๆครับแล้วก็ขึ้นไปตรง airstrip
อ๋อโอเคครับ
หรือไม่ก็วิ่งลัดป่าไปเลย
อย่าตายนะครับ อย่าตายนะครับ
<laughs> ผมก็ไม่อยากตายหรอกแต่ตอนนี้มันขึ้นมันมืดตึ๊บเลยเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยอะเหมือนจะไม่ฟื้นด้วยนะเนี่ย ตัวคุณหิวน้ำ
ไม่รู้เหมือนกันนะปกติ
ตัวคุณหิวน้ำป่ะครับ
ไม่ครับไม่ไม่หิวไม่ไม่หิวครับไม่หิว
อ๋อ มีกระปุกน้ำหรือเปล่ามันมันในเมืองนี้มันมีที่ให้เก็บน้ำอยู่นะ
ไม่มีครับไม่เป็นไรครับ ไม่มีอะไรเลยครับ
<laughs>
โดนยิงตายมาครับ
โอ้ยผมผมโดนผมโดนยิงตายมาสองสามครั้งแล้วอะแล้วก็หิวตายมาสองครั้งแล้ว ครั้งครั้งนี้คือการเล่นเล่นครั้งล่าสุดและอยู่ได้นานที่สุดเลย
เดี๋ยวผม ดันศพคุณไปว่าเนี่ยดันคุณสลบผม นั่งวิ่งดันไปเรื่อย
ดัน
ๆจะดันถึงไหมเนี่ย
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าถ้าสมมติว่าผมตายไปแล้วมันจะไปเกิดตรงไหนมันคงสุ่มจุดเกิดนะครับ
อ่าใช่
แต่ว่าถ้าเราถ้าเราไม่ไม่เก็บเก็บแผนที่ในเกมไม่ได้คุณก็ดูเนี่ยแหละ map ที่ผมบอกอะเว็บเว็บที่ผมบอกอะมันดูได้แต่ว่าก็อาจจะงงหน่อยนึงเพราะตอนแรกเกิดมาเราไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหน
อ่าฮะ ใช่
ต้องหากันเองตอนแรกผมนึกว่าผมเกิดที่อิเล็กโต ดูไปดูมาเฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่าไปเกิดตรงริมนู่นเลย
เออ เมืองผมไม่ค่อยเล่นหรอกผมจำเมืองไม่ค่อยได้
<laughs> ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมืองไหนเป็นเมืองไหนยังงงๆอยู่แต่ว่าดูดูดูแบบดูไอ้พวกแบบตึกราบ้านช่องพวกทะเลพวกเราอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับ คุณคุณเคย
มันทำไมมันสลบนานจังวะ
นั่นน่ะสิเหมือนจะไม่เหมือนจะไม่ฟื้นด้วยมั้งเนี่ย ตอนแรกผมก็ว่าเนี่ยถ้าถ้าถ้าตายหรือว่าเป็นอะไรก็ว่าจะออกจากเกมแล้วเหมือนกันแล้วค่อยเริ่มเล่นใหม่ คุณคุณคุณ add add Steam ผมผมไว้ได้ไหม
ผมว่ามันไม่ มัน
ไว้ไว้แบบมามาเจอกันเล่นด้วยกันก็ไว้มาทักทายกันก็ได้
ได้ได้ อ่า ครับผมครับ
เออแต่แต่จะ add ยังไงเนี่ยดิผม add ไม่เป็นเหมือนกัน
มันมันพิมพ์ชื่อได้พิมพ์ได้ว่าตอนตอนสลบอะครับ
<laughs> ก็ก็เดี๋ยวนะ
ของคุณเห็นที่ผมพิมพ์ว่า
อ๋อเห็นเห็นครับเห็นเห็นชื่อมีลาเคิลใช่ไหมตัวคุณ
อ่าใช่ครับ แต่ไม่ใช่ Steam ผมนะ อ๋ออันนี้คือชื่อ Steam คุณใช่ไหมข้าง
ไม่ใช่ไม่ไอไม่ไม่ไม่ใช่ไอไอนี่ชื่อตัวละครเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมพิมพ์ชื่อ Steam บอกก็แล้วกัน
โอเคครับ
อ่านี่แหละชื่อ Steam ผม
เดี๋ยวผม add ไปนะแป๊บนึงนะ ผมเพิ่มเพื่อนไปแล้วครับ ขึ้นยัง
โอเคเดี๋ยวผมเช็คแป๊บ โอเคเรียบร้อยครับรับเรียบร้อยแล้ว สงสัยคงจะไม่ฟื้นงั้นเดี๋ยวผมออกเกมก่อนเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนหิวมากเลยยังไม่ได้กินข้าว <laughs> แล้วเดี๋ยวไว้ค่อยเข้ามาเล่นด้วยกันใหม่ครับ